มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครปลูกฝังองคความรู้การจัดการ,รขยะพลังลดมลพิษสู่ชุมชนสีเขียวส่งมอบเตาเผาขยะชีวมวลลดมลพิษเทคโนโลยีเพื่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนโดยเร็วๆนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครได้จัดพิธี M.O.U. โครงการถ่ายทอดองค์ความรู้และจัดสร้างตเตาเผาขยะชีวมวลลดมลพิษระหวะ่างคคพอเขตน้องจอกกับโรงเรียนเคอร่าขในสังกัดกรุงเทพมหานครเขตน้องจอกจำนวน37แหง่งน้าห้องออดิทเทอรี่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครจะบอกว่าโครงการนะครับเราใช้เครื่องมือในการถ่ายทอดคือเตาเผาขยะ สามสิบเจ็ดโรงเรียนเป็นภายใต้การกำกับดัขาราชก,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 กามหลังจากนั้นเราจะขยายให้ครบสี่สิบหกโรงเรียนทั่วหนองจอกนะครับแต่อย่างที่จะบอกว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการแรกและเราใช้ต่อปเราขยายามเื่อมืองทางคณะกรรมาก,การของเราเได้คุยแต่ว่าเราคงจะมีโครงการอันนๆที่เกี่ยวกับเรื่องมลภาวะเนี่ย ทยอยออกในฐานะประธานสคพนะครับการเซ็นอุโมยนะครับมันเปี่ยวกับเรื่องการที่จะเอาเอาเผาขยะนะครับเข้าไปสู่ในชุมชนเพื่อให้ชุมชนี่้ได้ตรรก r awareness และเราต้องการสร้าง mindset ของเขาให้ได้รับทราบว่ามลภาวะทางขยะเนี่ยมันมีผลเสียต่อครอบครัวเขายังไงและกระบวนการสุดท้ายถ้าเกิดเราต้องการที่จะเผาทำลายจริงนะครับเราก็จะมีชูสตัวนี้ครับซึ่เป็นเตาเผาขยะที่ลดเรื่องมลมลมลภาวะมลมลระดิณที่ ไปอยู oh. ่ในสุข hmm. oh. ับรรยากาศเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์หลักๆนะครับผมขอย้ำเลยว่าเป็นโครงการที่เรา raise awareness และต้องการสร้าง mindset ให้กับเยาวชนเราถึงเอาเข้าไปที่37โรงเรียนของทมทั่วหนองจอมครับเตาเผาตัวนี้ได้ชื่อว่าเตาเผารถเมลกนิดหลักการของเขาก็คือ3อย่างครับเชื้อเพลิงคือขยะออกซิเจนคืออากาศแล้วก็ความร้อนเพราะนั้นการทำให้ ทั้ง3อย่างนี้มารวมกันเนี่ยอยู่กันในเตาตัวเดียวกันแล้วสร้างระดบภูมิไม่สูงระหว่างการเผาจะทําให้มลพิษที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยถูกเผาไปด้วยนะครับมลพิษจะถูกเผาไปด้วยแล้วก็ะระยะเวลาการเผาเนี่ยสั้นๆเรามีความเชื่อว่าทุกโครงการทุกอย่างมันจะยั่งยืนได้เราต้องได้รับการสัพพอร์ตจากทางชุมชมเพราะฉะนั้นเนะ่ะเราไม่ได้สร้างเตาเผาอย่างเดียวเราไม่ได้สร้างแค่ด้วยนะครับเราจะจัดการอบรลมในโรงเรียน เพื่อให้เขาเป็นคนสร้างและดาเนินการเองโดยมีทฏาบัติานพวกเรานี่ครับเป็นเหมือนที่เลี้ยงคอยไถ่ไปเพื่อให้โครงการนี้มันยั่งยืนครับถ้าแบ่งความคาดหวังครับระยะสั้นเนี่ยผมเอาสั้นมากๆเลยวันนี้ถ้าเกิดพวกน้องๆที่มาจากทางโรงเรียนนะครับกลับไปเราากให้เขาไปบอกที่้านว่าผลเสียต่อการมีขยะ ที่สร้างมลภาวะมลพิษให้กับนาาใน้านตรงนี้เป็นยังไงแล้วระยะสั้นก็คือเร s เ a w a ์เ n e s s นะคับหลังจากงานเนี้ยระยะยาวเราต้องการปลูกฝังใหมเสเซตที่ดีเพื่อเวลาเขาจเจริญเติบโตไปในอนาคตเนีครับเขาจะได้ภระหนักตลอดเวลาในเรื่องมลภาวะมลพิษที่มันเกิดขึ้น